คุณแม่ลูกปัดบอกว่าถ้าเรามีลูกคนแรกมาแล้วคนที่สองจะท้องยากมากไหมคะถ้าเราเคยมีลูกคนแรกมาได้แล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะมีลูกคนที่สองได้ง่ายกว่าคนที่ไม่เคยมีลูกมาก่อนหรือมีประวัติมีบุตรยากถ้าคุณแม่มีลูกคนแรกด้วยวิธีการท้องธรรมชาติคุณแม่ก็ไม่ได้จัดอยู่ในคนที่มีลูกยากเพราะฉะนั้นการที่จะมีลูกคนที่สองก็ไม่น่าจะมีปัญหาเมื่อเทียบกับคนที่ไม่เคยมีบุตรมาเลยแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอายุของเราหรือทิ้งการทิ้งช่วงของการมีลูกคนที่หนึ่งกับคนที่สองเช่นบางคนมีลูกคนที่หนึ่งเนี่ยตอนอายุประมาณสามสิบสองเออโอเคทุกอย่างมันยังดีไงคะมันยังไม่ถึงสามสิบห้าคุณภาพไข่ก็ดีอ่ะปรากฏว่าทิ้งมาหลายปีจนกระทั่งจะมีลูกคนที่สองตอนอายุสามสิบหก สามสิบห้ามันก็จะเป็นช่วงขาลงของภาวะเจริญพันธุ์แล้วคือคุณภาพไข่มันก็จะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าปล่อยก็ไม่ค่อยจะติดแล้วก็ยากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นความยากบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับอายุของผู้หญิงด้วยแล้วก็คนที่สองเนี่ยมันก็จะไม่ง่ายเหมือนคนแรกถ้าสมมุติว่าคนแรกเรามีตอนที่เรายังสาวอยู่กับคนที่สองเนี่ยคนแรกก็จะดึงอาหารจากแม่ไปค่อนข้างเยอะเวลาเราตั้งท้องหนึ่งครั้งนะคุณแม่ก็จะแก่ไปหลายปีนะคะก็จะโทรมนะคะบางคนถ้าอาหารไม่ได้เตรียมตัวมาตั้งแต่ช่วงตั้งครรภ์แรกๆเนี่ยบางทีกระดูกก็อาจจะเริ่มพรุนเริ่มบางอย่างเงี้ยผมร่วงอย่างเงี้ยผิวก็เริ่มเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนคลอดลูกไปคนนึงเนี่ยเป็นป้าเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้เตรียมบำรุงไงคะแล้วก็ลูกก็เอาอาหารจากเราไปหมดแล้วก็ไปสมบูรณ์ที่ลูกใช่ไหมคะคราวนี้แม่ก็แบบเป็นป้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้พอเริ่มต้นคนที่สองมันไม่ได้เริ่มต้นที่แม่ไงคะมันก็เริ่มต้นที่ป้ามันก็เลยอาจจะมียากหน่อยเพราะว่าพวกสารอาหารต่างๆมันไม่เพียงพอดังนั้นก็บำรุงนะคะบำรุงเพิ่มเติมแล้วก็ลองปล่อยมีลูกสมมุติว่าอายุมากขึ้นเอ่อมากๆแล้วบางทีอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีช่วย